วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด ร้านอาหารเป็ดนะคะ ทุกอย่างเลยมีก๋วยเตี๋ยวเป็ด อันนี้เป็นเกาเหลาเป็ดนะคะ อร่อยอร่อยมาทานด้วยกันนะ
ชาเหมียวเหมียว
ชาเหมียวเหมียวเนอะของหนูเองหรือของใครเนี่ย
ค่ะหนูทำเองค่ะ
อ๋อ ทำทุกอย่างเลยเนอะดีมากเลย ค่ะคุณครูก็พาเพื่อนๆมาร่วมทานอาหารอร่อยอร่อยแถวสี่แยกวัดช่องลมนะคะ ตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยก็มีร้านอาหารเยอะแยะให้เราเลือก อาหารที่คุณครูโปรดที่สุดก็คือ เป็ดค่ะ จะมีข้าวผัดเป็ดเกาเหลาเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรเนี้ยค่ะ อร่อยอร่อยแถมยังมีส้มตำอยู่ข้างๆนี่อร่อยมากเลยนะคะ มีลาบมีส้มตำ ลาบอร่อยมาก จบด้วยนี่ค่ะ ร้านชาเหมียวเหมียวนะคะ อร่อยมากเลยนะคะคุณครูก็มาสนับสนุนเช่นเดิมค่ะ มาร่วมทานด้วยกันนะคะ กับอาหารอร่อยอร่อยแถววัดช่องลมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เหมียวเหมียว นี่อยู่ใกล้ๆกับ ร้านส้มตำค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นร้านอาหารส่วนใหญ่นะคะ นี่หมดแล้วค่ะคุณครูทานเสร็จ ส้มตำก็หมด
ข้างในนั้นก็ขายจะเป็นร้าน ขายข้าว
ชาเขียวไข่มุกเห็นไหมคะได้แล้วนะคะ ของโปรดคุณครูนะคะ คุณครูก็จะทานแต่ประเภทนี้ค่ะ นี่ค่ะร้อยแล้วนะคะ กับมื้อเที่ยงของวันนี้อาหารอร่อยอร่อยของโปรดของคุณครูนะคะค่ะ มาร่วมสัมผัสกับคุณครูได้เลยนะคะ ตอนนี้จบคลิปในการพาเพื่อนๆมาทานอาหารแถวๆใกล้ๆบ้านอร่อยๆนะคะ ค่ะ ครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ